ครับผมกราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินต้มขาหมูครับ นี่ครับต้มแค่น้ำเดียวนะครับว่า บ่เอาเปื่อยหลายนะต้มไปต้มมาจนน้ำแห้งบัด บ่เหลือฮอดน้ำที่สดเลยครับนะบ่เลยบ่ได้ใส่น้ำใหม่เอาแบบนี้เลยกินแบบแห้งๆเลยครับจิ้มกับแจ่วพริกดิบนี่ครับมาครับ กินข้าวแลงกันครับ มา ฝนตกแห้งมากครับมื้อนี้แห้งที่สุดแล้วของปีนี้นะ โอ้ตกตกโดนอีกต่างหาก ไก่เปียกบัดต้องไปจับไก่เทียโตมาเซตเซตเซตโต จับเซตโตเฮ็ดเซตเซต มาป้อนยาเทียโตเทียโตอีกครับโอ้ส่วนที่แล้วประมาณสองชั่วโมงนี่ มาส่วนจะได้กินข้าว คำแน่ครับ ต้มขาหมูนี่ ผมว่าสิบ่บ่บ่ให้มันเปื่อยหลายดอกมันบ่ได้ยำ อืม อืม ซ้ำพอดีกึดกึด อืม อืม ต้มขาหมู อืม พอดี ลางเที่ยผมสงสารปะครับ สงสารคน อย่างว่าเด้ เขาเฮ็ดงานก็ลำบากนะยังมากินอยู่ลำบากอีกนั่นบ่ครับ มันก็ มันมีความสุขเลยครับนะ ผมเข้าใจเลยคนเฮ็ดงานอยู่กับ อยู่กรุงเทพอยู่ห้องเช่านี่ส่วนมากก็กินข้าวแกงนะครับนะ กินอาหารตามสั่ง ก็กินอาหารบ้านเราก็มีโอกาสได้กิน ผมเข้าใจเลยว่ารู้สึกจั่งใดครับ คือจั่งสมัยก่อนผมเฮ็ดงานอยู่สามจังหวัดแหละ มีเงินหลายๆบ่มีปัญญาใช้ แต่ก็คิดแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวกลับบ้านกลับไปกินอยู่บ้านเรานี่มัน จักปานใดสิได้กลับจักปีใดสิได้กลับพู้นน่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเฮ็ดทุกพื้นที่ที่เราอยู่ให้มันคือบ้านเราครับ ให้มันคืออยู่บ้านเรา แล้วมันก็สิมีความสุขครับ แม้นสิลำบากปานใดเลิกงานมาก็เฮ็ดคืออยู่บ้านเราเลย มาเรียนงานลำบากแล้วก็ยังกินอยู่ลำบากอีกโอ้ อยู่ยากอยู่แบบนั้นครับ ผมบอกน้องๆผมเสมอถ้า บ่มีเงินเงินกินข้าวนี่บอกพี่ได้บอกผมได้เลย แต่ว่าถ้าบ่มีเงินไปซื้อเหล้ากินนี่ บ่ซอยเด็ดขาดไปซื้อยาเสพติดนี่บ่ซอยเด็ดขาดแต่ว่าถ้าบ่มีเงินซื้อข้าวนี่มาหาได้ตลอด แต่วัยรุ่นซุมื้อนี้มันบ่คือก่อน ทักมาพี่ยืมเงินร้อยหนึ่งเนี่ยพี่ยืมเงินสองร้อยเนี่ยเป็นอย่างแบบ ไปเล่นการพนัน การพนันออนไลน์ ซุมื้อนี้มันเข้าถึงได้ง่ายโพด ฝากห้าร้อยได้สามพัน ฝากพันหนึ่งได้หมื่นหนึ่ง โอ้ยถ้ามันได้อีหลีเขาบ่มาเฮ็ดงานนี่มันเมื่อยดอกครับนะ มีหลายคนที่ไปจ้างผมโฆษณาให้เว็บไซต์การพนันผมบ่เอานะครับนะ บล็อกเฟซนี่บล็อกซุมื้อ แอดมาที่เขาโฆษณาให้ มันเห็นหมู่คนติดตามในเฟซอะไร มันบ่ดีต่อเยาวชนครับอย่าไปหาเฮ็ดนะ อืมยำกระดูกอ่อน อืมอืมอืมอ่ามึงเอ้ย พอดีแล้ว เปื่อยพอดี ได้ยำกรุบกรุบพอดี เผ็ด อืม อืม เหลือปั้นอยู่ใต้ อืม แซ่บไปเลย อืม เผ็ดคักอีครับ อืม อืม เหมือนหลี่คากิมัน อืม เอาละครับ คลิปนี้เราจบไปแค่นี้ครับขอบคุณนะที่ติดตามช่อง YouTube ว้าเผ็ดเลย ที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้มีขอบคุณทุกแม่นะครับนะเดี๋ยวพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ไว้เผ็ดคักอีเหละ